สวัสดีครับ ผมเบนซ์ Streamline ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Streamline สาขาเกษตรนวมินทร์อีกครั้ง ด้านหลังของผมนะครับก็เป็น Streamliner นะครับ
รุ่น venus
ขนาด 4 เมตรครับ คันนี้ 1 เพลา2ล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคันนี้ ทางลูกค้าเรานะครับ เอาไปทำอะไรบ้างใช้งานแบบไหนนะครับ ก็มาดูเลย คันนี้ครับ ด้านหน้ารถนะครับก็จะเป็น ชุดลากนะครับของ Alco นะครับ เป็นสเปคของเยอรมันครับ ก็จะมีทั้งระบบเบรกในตัวมีเบรกมือ พร้อมทั้ง ตัว ฐานล้อนะครับ ที่สามารถทำให้รถคันนี้เคลื่อนย้ายได้นะครับ กล่องตัวนี้ครับ ก็จะเป็น กล่องเก็บของนะครับ ก็จะสามารถใส่เรื่องคอมแอร์ก็ได้ หรือถ้าไม่ใส่คอมแอร์จะไปใส่ถังแก๊สก็สามารถใส่ได้นะครับ คันนี้นะครับ รุ่น Streamliner นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นโมเดล Venus นะครับ โมเดล Venus แตกต่างจากโมเดล Neptune ยังไงครับ โมเดล Venus นะครับก็จะมี สีนะครับจะเป็นสีครับขาวครีมนะครับ แล้วก็รูปร่างนะครับก็จะมีความโค้งมนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์ครับ ด้านหน้าหลังจะเป็นวัสดุไฟเบอร์ รถคันนี้นะครับก็จะรองรับระบบไฟนะครับ 1 เฟสนะครับ 32 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ power plug ยี่ห้อ PCE นะครับ Made in Austria เป็นมาตรฐาน EU ทั้งหมดเลยครับ คันนี้ก็ถ้าลูกค้าที่ใช้ไฟเยอะเนี่ยก็สามารถขยายได้เต็มที่ถึง 1 เฟส 63 แอมป์หรือจะเป็น 3 เฟสก็ได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับก็จะเป็น หน้าต่างนะครับ window เปิดได้ 2 ด้านนะครับ ด้านขวากับด้านซ้าย คันนี้นะครับก็จะมี ช่องรับออเดอร์นะครับ ก็อยู่ด้านซ้ายของตัวรถก็จะเป็นหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถเปิดปิดล็อกได้ส่วนด้านขวานะครับ ทางลูกค้าเนี่ยเขาก็อยากให้เป็นเปิดแบบโล่งเพื่อระบาย กลิ่น หรือว่าระบายเรื่องควันนะครับ ที่เวลาเราทำอาหารเสิร์ฟลูกค้าครับ อันนี้ก็สามารถเปิดปิดได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินวนมารอบๆก่อน คันนี้นะครับก็ ทางขึ้นของ พนักงานนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังของตัวรถ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ด้าน เสิร์ฟ อาหารหรือว่ารับออเดอร์ของ ทางลูกค้านะครับ ก็เรา ทำเป็นบานอลูมิเนียมเปิดปิดไว้นะครับ ประตูหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถปิดได้เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือจะว่าเราจะ keep เปิดไว้ตลอดเวลาก็ได้นะครับ ก็สามารถบังแดดบังฝนได้ แล้วเราก็ปิดล็อกจากทางตัวนี้อย่างเดียว คันนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ความสูงภายนอกก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร60ถึง2เมตร70ความสูงภายในนะครับอยู่ที่2เมตร5เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่2เมตร20ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรถนะครับ ว่าลูกค้าเราเนี่ย ตั้ง layout เรื่องอุปกรณ์ครัวประมาณไหนนะครับ ก็หลักๆแล้วเรามาดูถึงหน้ารถกันครับก่อนนะหน้ารถเนี่ย เราก็มีการติดตั้งแอร์นะครับ Mitsubishi นะครับ อันนี้ขนาดอยู่ที่ 13,000 BTU แล้วก็มี ซิงค์ล้างจาน 2 หลุมนะครับสำหรับ ล้างนะครับ ด้านใต้นะครับก็จะมีช่องเก็บเรื่องปั๊มน้ำหรือถังน้ำก็ได้นะครับ อยู่ด้านล่างของตัวซิงค์น้ำ ฝั่งนี้ก็เก็บเรื่องอุปกรณ์ประปาหรือจะวาง ของนะครับ ก็ มีที่เก็บของ ฝั่งนี้ก็วางอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วย จะไม่มีบานปิด โอเค เรื่องระบบไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมระบบไฟของ Schneider Electric นะครับ ก็เป็น Consumer Unit มี Main Breaker ที่ 50 แอมป์ลูก circuit นะครับ ปกติเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ 6 ช่อง ทางลูกค้าก็ใช้แค่ 5 ช่องก็ไม่มีปัญหาครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเรื่องสวิตช์เปิดปิดนะครับ ไฟจะมีดาวไลท์ ไฟเพดาน LED นะครับ แล้วก็ไฟด้านนอก ครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่อง POS นะครับ ก็จะตั้งอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีเรื่อง คอมพิวเตอร์สำหรับ ติดตั้งเพิ่มเติมเรื่องจะเป็น โปรแกรมต่างๆ หรือว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ก็สามารถอยู่ด้านนี้ได้ อุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะเป็น chiller นะครับ ก็เป็น chiller counter ครับ เราเปิดดู chiller counter ก็ สามารถเตรียมอาหารอยู่ด้านบน chiller ด้านล่างก็เก็บ อาหารหรือว่า วัตถุดิบต่างๆนะครับ เก็บความเย็นได้หมดเลย มุมนี้นะครับก็จะเป็นมุม รับออเดอร์นะครับ ของทางลูกค้านะครับ ก็จะอยู่ด้านมุมนี้ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมเตรียมอาหารต่างๆนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ด้านล่างมีไมโครเวฟนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เตาย่างนะครับ จะเป็นระบบแก๊สนะครับ ก็จะเป็นระบบแก๊ส3หัว เตาย่าง แบบนี้ มุมนี้นะครับก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ เป็น freezer นะครับ ก็ เก็บ วัตถุดิบต่างๆได้นะครับ มีเนื้อที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เยอะนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากสั่งผลิตรถกับทาง Streamline นะครับก็จะมีรุ่น Neptune หรือว่าคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Venus นะครับเป็นสีขาวครีมให้เลือกครับเราก็ทาง Streamline ก็จะมีทีมงานนะครับจัดวาง Layout หาอุปกรณ์ต่างๆให้ ทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งก็จะเรื่องระบบไฟเราก็สามารถดีไซน์ให้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นครัวขนาดเล็กหรือว่าจะเป็นครัวระดับ Commercial นะครับเราก็สามารถออกแบบให้กับทางลูกค้าได้หมดเลย ทั้งหมดก็เป็นการ Review รถ Streamliner รุ่น Venus นะครับ Custom by Streamline นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็มาดูรถคันจริงได้ที่โชว์รูม Streamline สาขาเกษตรนวมินทร์ตม246นะครับหรือขอให้ติดตามนะครับช่องทางต่างๆของทางเราไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube นะครับก็จะได้ไม่พลาดการติดต่อหรือข่าวสารทั้งหมดของทางเรานะครับวันนี้ผมเบนซ์ Streamline ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ